รีวิวตัวละครใหม่ในเซิร์ฟ test อย่าง Erin ตัวละคร carry สายเวทแถมตีติดคริเวทได้ตัวมันโหดขนาดไหนลองดูช็อตนี้ครับ มันแลกก่อนไหมเนี่ยไม่แลกครับลำ double kill ลำ18ดอกปึ๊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 กจุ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 กโอ้เป็นไงล่ะน้องยังผิวไอ้เหี้ย carry อะไรวะเนี่ย mobility สูงจัด GG อะไรน้อง GG อะไรเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรนี่ โดนไปดิ เอาดิ มาดิ กระสุนหันษากระสุนหันษา มาดิครับ ยิง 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 กระสุนหันษากระสุนสีทอง ยิง กินง่าย ยิงเข้าไป แบกเข้าไป สวย ถ้าพร้อมจะไปชม Erin กันแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งในคลิปนี้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับผม มาครับทุกคนวันนี้เราจะมาลองรีวิว Erin ในเซิร์ฟ test ของเซิร์ฟ beta เวียดนามกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผมสำหรับ carry เวทตัวนี้นะครับผมว่าโนเดลมันนี่เหมือนแบบคิกซี่เลยนะครับเนี่ยแต่เป็นคิกซี่สาย carry นะครับผมไม่รู้จะแรงเหมือนคิกซี่หรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆความพิ้วเนี่ยเหมือน Elandorr เลยนะครับผมอาจจะเป็นศัตรูตัวฉกาจกับ Elandorr ก็ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เฮ้ยเจอวัยรุ่นเวียดนาม florentino ว่ะ rank bronze rank silver ของเซิร์ฟเวียดนามนี่เขาก็ไอ้นี่เหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนเล่นแบบตรงตำแหน่งอยู่นะดูดิฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาอะตรงก็และไอศาสตร์ซานิซับเหรอแต่ทีมเราเนี่ยตรงครับมาครับขออนุญาตเร่งเสียงเกมก่อนเลยครับผม เลน carry อยู่ข้างล่างนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เป็น carry เวทนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกพวกแบบสเวนเฮนเดอร์หรือว่าดาบแซดนะครับผมแล้วก็ออกดาบอิอะไรพวกนี้นะครับผมน่าจะเป็น item ที่ดีนะไม่รู้ดีหรือเปล่าก็ง่ายๆครับ skill แรกก็คือมันจะปาเส้นตรงเนี่ยไปนะครับผมแล้วก็ถ้าไปโดนปุ๊บมันจะติด slow นะครับแล้วก็มี damage นะส่วน skill 2เนี่ยกดปุ๊บมันจะ dash เข้าไปเลยนะครับผมข้างหน้าแล้วก็จะทำให้แบบมี attack speed กับ moving speed มั้งถ้าจะไม่ผิดอะแต่ว่าหลักๆคือ stack บนหัวนะครับที่ผมจะมาตีให้ดูนะครับทุกคน นี่ปาก่อนเลยคือ stack บนหัวเนี่ยถ้าตีครบ3ทีนะครับทีที่3มันจะโยกนะดูเนี่ยเห็นปะมันจะโยก เอาดิเอาดิ เอาดิเอาเลยปะล่ะ ดูนี่เห็นไหมมันเป็นวงสีเหลืองนะครับผมแล้วเป็นไงล่ะศาสตร์วัยรุ่นแรงไทยโอ้โหเล่นกันแบบ นี่กดปุ๊บแล้วมันจะได้ buff เลยนะครับผมเฮ้ยเอาได้นะเพื่อน เอาเลย อุ้ย ทอนแรงมาก อ๋อป้อมมาแรงเนี่ยครับผม skill 2เวลากด dash ปุ๊บนะครับมันจะมีแบบ buff รอบตัวนะครับผมทำให้แบบตีเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งจะทำให้แบบเราเล่น stack ของตัวนี้ได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าตี3ทีมัน dash ไงและไอการโจมตีครั้งที่3เนี่ยมันจะตีเป็นเส้นตรงนะครับผม เป็นความเสียหายแบบพิเศษอารมณ์เหมือนกาลีตีอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะ up 2นำนะผมนี่กด2ปุ๊บมันจะ dash เลยไหม นี่ก็ dash ตีนี่เอาเลยเพื่อนกูปา slow แล้วเพื่อน dash ครับ dash ครับตีเรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่ตายด้วยโคตรเป๊ะโคตรเป๊ะสวยครับ นี่พอมี ulti ปุ๊บรีบ up นะครับแล้วทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ stack บนหัวเราแล้วครับผมคือ stack บนหัวเนี่ยมันจะเห็นเป็นหลอด6หลอดใช่ไหมทุกคนซึ่ง1หลอดเนี่ยมันจะมีอยู่3 stack นะครับผมมันสามารถเก็บได้สูงสุด ulti เนี่ย18นัดนะครับอ๋อลืมบอกนะผมการกด ulti จะเป็นการรำนะครับผมแล้วก็การรำเนี่ยมันจะมีเลเซอร์ออกมาแบบรัวๆปิ้วปิ้วเนี่ย1 stack บนหัวเราเนี่ยเท่ากับ3เส้นนะครับผมแต่ถ้าครบ6เส้นก็คือ18นัดนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราค่อยๆเก็บ stack ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่เพื่อนเราจะเล่นวะแล้วผมก็ลำเลยแล้วกันปัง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 เรียบร้อยสวยครับ กด2ไปผม ulti เลยครับปั๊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 บ flicker ตามครับผมปั๊บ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 ตาย นี่เป็นไงล่ะ ultimate ครับผมได้2 buff มาด้วยสวยเลย skill 2นี่ถ้ากดปุ๊บได้ stack เลยนะครับผม หลังจาก dash นี่ก็สาวไปครับเอาป้อมไป เฮ้ยเราทำไมมานี่ซานิดมาครับแล้วผมลำเลยครับผมปั๊บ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  สวยครับเพื่อน ลุมมันหน่อย มันจะเล่นฟรีกันไปละ ลำ18ดอกพร้อม เฮ้ยเอาบนดีกว่าเพื่อนครบ2ตัวเนี่ยได้ลำโชว์แน่ ปั๊บ ลำ18ดอกปุ๊บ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  flicker ตามลำ18ดอกอย่างนี้ปั๊บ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 ปังเป็นไงลายซาดแต่แค่นี้เอ้ยเพื่อนเล่นเหรอได้เลยจัดไปครับผม ตีไม่ทันว่ะมูลาดมาซวยนี่ให้ซวยมีชุบอยู่นี่ว่ะจิวอันนั้น ตีครับหัวเฮ้ยมันหนีไปแล้ว ลำ9ดอกปั๊บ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 อุ้ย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 สานิดใจเย็นน้อง มาดิ เอามาเลยครับพี่หยานสู้ๆนะผมไปละ เฮ้ยเกินไปแล้วลำตุ้ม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 แอะ นี่ครับยิงคีเวทโคตรเท่ ความเท่คือการคีเวทของเขาเนี่ยแหละครับ อย่างอื่นไม่รู้ครับผมแต่ที่แน่ๆผมเอาอันนี้ก่อนแล้วครับ ว่ะตดว่ะยิงครับไขไขไขโยกยิงยิงยิงเรียบร้อยครับผม มันแลกก่อนไหมเนี่ยไม่แลกครับลำ double kill อย่าทำร้ายคิกซี่ของฉันนะ ไม่งั้นนายจะต้องถูกฉันเฮ้ยมัน flicker เล่นใส่เพื่อนเราว่ะอย่างนี้ลำโกโก้ปุ๊บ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 เรียบร้อยครับผม cancel ulti ครับเก็บ stack ไว้ เอ้าผมเพิ่งสังเกตว่า ulti มันมีเลขด้วยมันเป็นเลขบอก stack นี่หว่าไอ้เชี่ยเราจะดูขอบข้างบนทำไมวะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็18มันมีเลข18อยู่แล้วเอ้าผมงงอะไรของผมวะเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องดู stack ข้างบนก็ได้นะครับมันมีเลขอยู่ข้างขวาบอกเราแล้วผมว่ามันมีกี่ stack นะ เฮ้ยคุณตึงเหรอคุณทอสลำ18ดอกปุ๊บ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 เรียบร้อย ปุ๊บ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 ไอ้ชิบหาย ชิบหายจริง แดดเร็วตีตีมาดิน้อง ขอโทษครับพี่ ตีลำปุ๊บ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  solo queue โอ้โหโคตรผิว carry อะไรวะเนี่ยอุ้ยพอมีเลียปุ๊บดูดเลือดโคตรแรงนะทุกคนดูดิ โอ้ทุกการโจมตีนี่คือแบบตีดูดเลือดหมดเลยเหรอ เชี่ยโคตรเจ๋งครับทุกคนแล้วดูดเลือดแรงมากเป็น carry ที่มี The Beast เหมือนอยู่ในตัว <laughs> ทำไมสเวนเทนเดอร์ผมมันแค่2 stack เองวะมันโดน nerf หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้แล้วตรงกลางนี่ต้องใช้พลังแล้วลำ18ดอกปุ้ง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 เอ้าทำอะไรอะเคนเอ้าพี่ปล่อยมันผ่านอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่ดักเงาทำไมมันไม่มากลับมาหรอกเพื่อนรออะไร มานี่เร็ว สโลแล้ว เอ้ยมีฟอร์เรนอยู่ในบ้านในพุ่ม ลำ18ดอกชิบหายกูตายอุ้ยไม่ตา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 ยครับลำ เรียบร้อย ดูครับทุกคนดูดเลือด โอเคผมมีกระสุนอยู่13นัดนะครับผมเฮ้ยหินผมวิ่งเข้าหินนี่ไม่ได้เป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยผมไปฆ่าฟอร์เรนก่อนดีกว่า ลำ15ดอกปิ้ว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 อุ้ยปิ้ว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 กูตายกูตายจริงรอบนี้ ภาษาอะไรกันว่าชูลิงดงรองกองแกงกองแกงฝากคนแปลด้วยครับผม เอาดิเอาดิฉกนี่เพื่อนฉกนี่รออะไรอ่ะเอ้าทำไรลำ9ดอกฟอร์เรนมาแล้วเจอกัน เฮ้ยมันฟิกดอกไอ้นี่ เฮ้ยมันเป็นจัดเลยเล่นได้เพื่อนมาเร็ว ลำ9ดอกปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตาย เฮ้ย ไม่นะ ลำ18ดอกปุ๊บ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 เป็นไงล่ะ แล้วก็ปิด ulti ครับ ต้องเปิดเปิดปิดปิดนะ ulti ใช้มั่วไม่ได้นะครับทุกคนมันเปิด stack ฟรี stack แต่ละอันก็หายากซะด้วยสิ เฮ้ย อะไรครับพี่ มาดิมาดิใครลำ18ดอกโอ้แรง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  เฮ้ย ลำ18ดอกปั๊บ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 เรียบร้อยบนบนบน เฮ้ยมันไม่มี stack เอ้าสวยฆ่าก่อนเพื่อน nice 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 8 kill แล้วว่ะเกมนี้มีทรงได้30 kill นะครับเนี่ยทุกคนแบบผมโคตรแบกเลยว่ะ สนิทมา ลำ18ดอกโดนไปดิ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่ก็เปรี้ยวแหลมเปียดเกินเพื่อนโอ้โห แหลมเปียดกระเจี๊ยดเรืองแสง มาแน่ช็อตนี้ รอเลย ขวามีชัวร์ แม่งโซนกันเป็นด้วยเฮ้ยแค่นี้ก่อนเลย ลำ18ดอกโดนไปดิ ขวามี รอนตีแป๊บ โอเค ใส่เลยเพื่อนไหว ไหวก็เชียร์ละ ออกมา ออกมา อุ้ยอุ้ยหมดดงเลยป่ะน่ะ ไอ้หยานมึงอย่ามึงจะเข้าไปทำไม ลำ18ดอก นึกว่าจะโยนซะแล้วไอ้ทอนนี่โยนกว่านะครับ มาดิ GG อะไรน้อง GG อะไรเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรนี่ โดนไปดิเอาดิมาดิกระสุนหันษากระสุนหันษา มาดิครับยิงยิงยิงกระสุนหันษากระสุนสีทองยิงกินง่ายยิงเข้าไปแบกเข้าไปสวย หมูหลาดอย่างนั้นเหรอ จะไหวกับตัวใหม่หรือเปล่ามันพิมพ์อะไรกันวะฝากคนตัดต่อแปลให้ด้วยนะครับ jungle กู เดี๋ยวนะทีมผมไม่มีป่านี่หว่าเดี๋ยวนะเพนเคนเอาพนิตมาแต่ออก2คลีด้วย new meta เวียดนาม เคนสายขี้ครับทุกคนผมเพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้ครั้งแรกในชีวีปกติเคนเขาเล่นตีกายภาพกันไม่ใช่เหรอวะไอ้นี่เคนขี้ว่ะคอนเทนต์ป่ะนี่อ๋อดาบโซลิเวอร์อยู่หลังสุด กระสุนหันษาปัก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  เอา เคนกูตายว่ะเพื่อน เฮ้ยกูได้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 เฮ้ยมันเล่นว่ะเฮ้ยไหวนะเนี่ย กระสุนหันษาปั๊บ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 เฮ้ยมันเกิดได้ ยิงสวย ชิบหายอันนี้ชิบหายจริงเฮ้ยมึงจะปล่อยตัวแบกตายจริงเหรอวะเพื่อน มาดิ โอ้โหขอบคุณครับ เอาแม่งดิเอาแม่งดิเพื่อนลำ18ดอกปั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 กปิดก่อน เฮ้ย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 ไหวแล้วเนี่ย มาดิ มาดิ มาดิมาดิใครอยู่ใครอยู่ลำ12ดอกปั๊บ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 นายจะตายอยู่ไม่ตายวะ ยังยิงอยู่ มีคลิปกลางปล่อยเหรอเอาป้อมสักป้อมไหมเพื่อน ได้อุ้ยวอลเลนชิ่งมา เฮ้ยระวังสับ อันนี้ห้อง rank silver จริงๆเหรอครับ คุณว่าเล่นห้อง supreme ตึงชิบหาย เดี๋ยวลำมันม่วงนานหน่อยนะ ลำ18ดอกสวย 23 kill ไป เด็กช็อตนะเว้ยยิงไกลครับช็อตครับผมช็อตสเปชสเปชโปรสเปช ชิบหายลำ18ดอก อุ้ยเยี่ยดาบสายฟ้าโคตรโหด ช็อตตายเลย เอาจริงดิ มาดิลำ18ดอก เป็นไงล่ะ ซิกแซกครับผม ลำ18ดอก มาดิอุ้ยอุ้ยเจาะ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 ปิดก่อนครับผมต้องเปิดปิดดีๆ เริ่มเป็นละผมเริ่มเป็นเล่นตัวนี้เป็นละ นี่เป็นไงล่ะกระสุนลำ18ดอกของผม ซานิดมาแต่ผมมีฟิกอยู่เฮ้ยเอามันก่อนเลยเพื่อนตัดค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 นจะได้รัดไม่ได้สวย เข้ามาคนเดียวไม่เสียวละจ้า เฮ้ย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 มูลาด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  ลำ18ดอกปุ๊บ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 อุ้ยมีคนตายป่ะ ตายหนึ่ง ตีได้หวดอยู่อุ้ยถอนแม่งแรงมากโอเคแต่ผมก็แรงเหมือนกัน เอาทีมผมตายหมดโอเคลีเลียผมต้อง1-1กับมันสินะ อ๋อไม่อยู่เนี่ยผม1-1ฟอร์เรนไหวปะวะ น่าลองเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าผม1-1ฟอร์เรนไหวนี่ตัวนี้ขายออกเลยนะครับทุกคนลองไหม ลองแหละผมว่าทุกคนอยากรู้ ลำสปาดอกอ่ะไม่ทำเฮียอะไรเลย <laughs> มันมึนอยู่มันกำลังงง กับคาถาลำแสงแปลให้ผมด้วยนะครับทุกคนเขาพิมพ์อะไรไม่รู้เหมือนกันแหละ28 kill แล้วเนี่ย อยากจะจบบ้านเหมือนกันนะแต่มันจบไม่ได้วะตัวอะไรเกิดวะ สานิดครับผม ลำ18 ดอกปึ๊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 กจุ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 กโอ้เป็นไงล่ะน้องยังผิวไอ้เคีย carry อะไรวะเนี่ย mobility สูงจัดผมลำ18 ดอกได้นะฟอร์เรนปกติเขาลำ3-4 ดอกนะครับผมลำ18 ดอกครับผม ปิ้ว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 ชิบหายแล้วเพื่อนหลบปุ๊บโอ้ย เกือบตายถ้าไม่ใช่เฉพาะ skill 2นี่ผมโดน ulti ทอนตายไปแล้วนะตายแน่นอนแต่ว่ามันมีแบบแดงอ่ะมีจริงตายครับเมื่อกี้ โดนตายแน่ ไม่ถึงไม่ถึงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมากแรงมากแรงจริงแรงจริง ลำสปาดอก เอลิเลียจะเล็งผมครับ แม่งเป็นจัดแม่งเป็นงานมาก มาดิ มาดิ แล้วคุณจะกันยังไงอะ ลำ18 ดอกไปดิอุ้ยโอ้โหแตกว่ะ แล้วใครอะฟอร์เรนออกเกมไปแล้วกูว่าทรงเนี้ยเอ็นแม่งเลยละกันครับ เอามันปล่อยให้เอ็นเลยเหรอ ขออนุญาตลำ18 ดอกหน่อยแล้วกันนะนี่เป็นไงล่ะสวย เอาจบเกมแล้วค้างเลยเอา ตกใจหมดเลยนะครับเนี่ยเอาว่ะ30 kill ว่ะทุกคน นี่เล่นครั้งแรกยังโหดขนาดนี้นะครับเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเข้าเซิร์ฟไทยนี่น่าจะเล่นสนุกจัดเลยนะครับผมตัวละครอีลินนี่ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะอีลินไอรินหรือว่า Erin นะครับผมอันนี้ก็ห้อง rank Silver นะครับทุกคนของเซิร์ฟนี้นะเล่นกันตึงจัด ฟอร์เรนนี่น่าจะบอกว่าไม่ไหวแล้วครับกูออกแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเอเลนในเกมแรกของเรานะครับผมก็ค่า30ตาย4 assist 15นะครับผมเรียกว่าแบกจะจัดนะครับทีมเราโอ้โหรู้ damage สิครับทุกคน 52.8% เลยนะครับผมเรียกว่าตีไปครึ่งทีมอ่ะ damage อยู่คนเดียวเลยนี่นะผมถ้าดูจากประวัตินะครับก็เป็นการเล่นเอเลนของผมครั้งแรกจริงๆนะครับทุกคนเรียกว่าแบบตัวแม่งเล่นโคตรสนุกครับเล่นง่ายด้วยแถมตัวแม่งยังมัน ulti จุกยังพริ้วและคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวซานิสนะครับผมบอกเลยนะครับว่าปรับใหม่มานี่โหดมากถ้าเพื่อนๆดูจากเกมเมื่อกี้นะครับผมเรียกว่าซานิสเนี่ยเก่งมากนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับว่ามันเก่งยังไงนะครับผมแล้วมันมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้และช่องนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับถ้ามีตัวอะไรในเซิร์ฟ test อยากให้ผมลองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ